สวัสดีค่ะ นางสาวรวีวรรณ จังหวัด รหัส 5310061113 ค่ะ วันนี้จะทำชิ้นส่วนจักรยานที่ชื่อว่าตัวประคองเบาะนะคะ เลือก part ค่ะ จากนั้นใช้คำสั่ง insert 3D sketch นะคะ วาดเส้น ที่ระนาบวาดเส้น ตรงที่ระนาบ xy นะคะ ตามรูปค่ะ จากนั้นใช้ center line นะคะ ที่ระนาบ xy อีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น ระนาบ yz นะคะ ตรงนี้ใช้เป็นเส้นลายเป็น yz เหมือนกันค่ะ ลากขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปถึงตรงนี้ ค่ะ จากนั้นกำหนดขนาดนะคะ ส่วนนี้ 25 ค่ะ 100 นี้ 140 นะคะ 27.5 ค่ะ ตรงนี้เป็น 40 นะคะ ก็จะเสร็จแล้ว ต่อไปค่ะ ทำการ sketch fillet ค่ะ รัศมี 10 มิลที่ ส่วนนี้ แล้วก็ เส้นนี้นะคะ sketch fillet อีกครั้งค่ะ รัศมี 35 นะคะ ที่ ส่วนนี้ เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะสร้าง plane ที่จุดปลายค่ะ ออกจากการสเก็ตนะคะ กด Shift ค่ะ เลือกที่เส้นผ่าน แล้วก็จุดปลายนะคะ สร้าง plane ค่ะ ก็จะได้ plane ออกมา วาดวงกลมนะคะ ที่ plane ใหม่ที่สร้างรัศมี 4 ค่ะ จากนั้นใช้คำสั่ง swept นะคะ ตรงนี้เลือกที่ส่วน พื้นผิวค่ะ ตรงนี้เลือกที่เส้นผ่านนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเลือกเป็นท่อให้กวงนะคะ ความหนา 1 มิลค่ะ อันนี้จะให้เราจะกดด้วยนะคะ ก็จะได้ ตัวประคองเบาะออกมา เป็นแบบนี้นะคะ กำหนดสีค่ะ เราจะใช้เป็นอันนี้ ก็เลือกตามส่วนต่างๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับตัวประคองเบาะค่ะ ขอบคุณค่ะ